อีกคนหนึ่งที่โดนแจ้งข้อหาไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือแซนวิศาพัศนะครับผมกำลังพูดถึงคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโมภัทรธิดาที่ก่อนหน้านี้โดนแจ้งข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายแล้วก็เจ้าตัวเนี่ยประกันตัวออกไปแต่วันนี้นะครับเดินทางไปรายงานตัวที่สภ.เมืองนนทบุรีตามเงื่อนไขการประกันถือว่าเป็นครั้งแรกครับ นายวิสาพัฒน์มโนมัยรัตน์หรือว่าแซนนะครับเดินทางไปที่สภ.เมืองนนทบุรีเพื่อเข้ารายงานตัวกับพนักงานสอบสวนเป็นครั้งแรกนะครับหลังถูกแจ้งข้อกล่าวหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายเมื่อวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งทนายความได้ยื่นหลักทรัพย์เพื่อประกันตัว 200,000 บาทก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มีเงื่อนไขคือต้องเข้ามารายงานตัวทุกๆ 7 วันแล้ววันนี้ก็ครบกำหนดการรายงานตัวครั้งแรกพอดี แต่ว่าแซนเนี่ยขอเลื่อนเวลาการรายงานตัวนะครับจากเดิมบอก 9 โมงขอเปลี่ยนเป็นบ่ายโมง แล้วตอนประมาณบ่ายโมงกว่าๆเนี่ยคุณแซนก็เดินทางไปที่สภ.เมืองนนทบุรีจริงๆไปเข้าพบพนักงานสอบสวนโดยใช้เวลาประมาณ 10 นาทีนะครับก่อนจะออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน แซนเปิดเผยว่าวันนี้มารายงานตัวตามปกติตามเงื่อนไขและตำรวจก็ไม่ได้สอบปากคำอะไรเพิ่มเติมตนเองก็ไม่ได้กังวลเรื่องอะไรนะครับส่วนกรณีที่ก่อนหน้านี้กระติกออกมาสารภาพ
ค่ะ
บอกว่าเรื่องที่แตงโมไปฉี่ท้ายเรือเนี่ยกระติกไม่ได้พูดแซนพูดคนเดียว
อ๋อ
คุณแซนเขาก็บอกว่าก็มีคุยกันบ้างนะหลังจากเกิดเรื่องนั้นขึ้นมาก็คุยกันตามประสาเพื่อนนั่นแหละ
ค่ะ
ส่วนปมที่มีคนแชร์เป็นคลิปเหมือนใน IG Story นะครับเห็นภาพเนี่ยคลิปนี้นะครับเห็นภาพว่าคุณแซนเนี่ยยังไปล่องเรือไปปาร์ตี้อยู่หลังจากเกิดเรื่องของคุณแตงโม คุณแซนก็ยืนยันว่านี่เป็นเรื่องจริงแล้วก็เป็นคลิปปัจจุบันด้วยเพราะถือว่าเป็นเรื่องปกติทุกคนสามารถกลับมาดำเนินการใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับแต่ก็ยังมีกระแสโจมตีนะซึ่งหากทุกคนเนี่ยมาอยู่ตรงจุดของแซนเนี่ยก็คงไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นหรอกไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้แค่เสียเพื่อนไปก็เสียใจมากพอแล้วยังต้องมาเจอกับกระแสดราม่าเยอะแยะไปหมดแล้วทำไมเราต้องจมอยู่กับในอดีตอมความทุกข์ชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องเดินหน้าต่อไป
ค่ะ
แซนบอกแบบนี้ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าอยากจะให้ตำรวจสรุปคดีภายในสิ้นเดือนนี้ไปฟังเสียงครับ
ทนายเดชาบอกว่าหลังสงกรานต์จะมีการสรุปคดีคุณแซนีมีความกังวลตรง
ปิดคด
ดีใจมากเลยค่ะ
ไหนไหมคะ
อืม
สักทีค่ะขอบคุณนะคะ
แสดงว่าคือเราก็อยากให้มัน
ให้มันจบๆอะค่ะ เหนื่อยไม่ไหวแล้วค่ะ
อืม อืม
คือทุกคนจะต้องอยู่กับอดีตจมอยู่ในความทุกข์เหรอคะ
อืม
ถูกไหมคะคือเราก็ต้อง โอเคอะ get over it แล้วก็ทำ ใช้ชีวิตของเราต่อไปให้แบบปกติที่สุดไหมอะ
อืม
ค่ะ
แล้วเรื่องคำให้การเงี้ยค่ะเรายืนยันไหมคะว่าเรา
ทำให้การเดิมทุกอย่างเลยค่ะใช่ตั้งแต่วันแรกเลยค่ะ
เหมือนเดิมทุกอย่างตั้งแต่วันแรก ไม่มีการให้การเท็จ
ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ
นี่แหละครับในมุมของคุณแซนเขามองว่าก็เรื่องของคุณแตงโมเนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอกแต่ว่าหลังจากที่มันเกิดเรื่องแล้วเนี่ยการไปใช้ชีวิตตามปกติมันก็เป็นสิ่งที่สมควรทำนะฮะไม่ควรจมปลักอยู่กับในอดีตขณะที่นายพรศักดิ์วิพาทอาภานนท์ทนายความของแซนบอกว่าหลังจากนี้ก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายเพราะว่าพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อหาแซนไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนต่อไปก็จะพิจารณาดูนะครับว่ามีใบสั่งฟ้อง แล้วก็จะไปที่พนักงานอัยการเพื่อให้ทางอัยการพิจารณาต่อไปครับ
คือคนในเน็ตเขาก็พูดกันว่าแหมเสียเพื่อนไปดูไม่ค่อยเศร้าเลยคุณแซนบอกเศร้าทำไมจะไม่เศร้าแต่ว่าเขาต้อง
ครับ
move on ชีวิตต้องดำเนินต่อไปคุณแซนก็พูดในลักษณะนี้นะคะ